ศึกระหว่างกลุ่มพันธมิตรกับมอร์เทคดำเนินไปอย่างดุเดือด ณ ปากเหวแห่งเงานิรันดร์ เสียงอาวุธปะทะกันก้องกังวานไปทั่วบริเวณ ลีน่าปลดปล่อยเวทมนตร์สายฟ้าสีน้ำเงินสว่างจ้าเป็นปีกพายุพัดกระหน่ำเข้าใส่มอร์เทคอย่างไม่ยั้ง สลับกับการร่ายเวทป้องกันเพื่อปกป้องพวกพ้อง ดรากันในร่างกึ่งมังกรแผดเสียงกึกก้อง กวัดแกว่งอาวุธขวานมังกรสายฟ้าฟาดฟันเข้าใส่ร่างปีศาจอย่างบ้าคลั่งสร้างรอยแผลเล็กๆบนผิวหนังที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งดุจหินผา ออริกใช้ค้อนยักษ์ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งธรณีตอกใส่พื้นดินจนเกิดรอยแยกและหินแหลมคมพุ่งทะลวงขึ้นโจมตีจากใต้ดินพยายามตรึงร่างมหึมาของมอร์เทคไว้ แต่ถึงแม้ทั้งสามจะระเบิดพลังขึ้นสูงสุดของเผ่าพันธุ์ออกมา มอร์เทคก็ยังคงยืนหยัดอย่างเย้ยหยัน มันดูดกลืนพลังโจมตีของพวกเขาไปได้ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พลังแห่งเงามืดที่แผ่เผาออกมานั้น <coughs> รุนแรงจนน่ากลัว ทำให้ทุกคนแทบจะยืนไม่ติดพื้น ในช่วงวิกฤตที่ดูเหมือนความพยายามของพวกเขาจะไร้ผล มอร์แทคเงื้อเงื้อกรงเล็บอันแหลมคมตวัดฟันเข้าใส่สะพานหินเส้นสุดท้ายที่เชื่อมต่อระหว่างพวกเขากับส่วนลึกของหุบเหว เสียงหินแตกสนั่นหวั่นไหวสะพานพังทลายลงสู่ความมืดมิดเบื้องล่างอย่างรวดเร็ว กลุ่มพันธมิตรทุกคนต่างเสียหลัก พวกเขากรีดร้องเมื่อพื้นใต้เท้าหายไป และกำลังจะร่วงลงสู่เหวแห่งเงามืดอันไร้ก้นบึ้ง ซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานด้านลบที่จะบั่นทอนทุกสิ่งให้ดับสิ้นไป ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เจ้าหญิงแมวผู้ที่ตลอดมาเคยอ่อนแอและหวาดกลัว บัดนี้ความกลัวทั้งหมดได้มลายหายไปสิ้น เธอตัดสินใจ อย่างเด็ดเดี่ยว ดวงตาคู่สวยเปล่งประกายแห่งความกล้าหาญ เธอไม่มีรีรอที่จะกระโดดเข้าโอบกอดลูกแก้วแสงที่บรรจุวิญญาณของอัศวินแมวขาวแนบแน่น ก่อนจะพุ่งเข้าไปปกป้องทุกคนที่กำลังร่วงหล่นสู่ความตาย เธอใช้ร่างอันบอบบางของตนเองรับแรงกระแทกจากสะพานที่กำลังพังทลายอย่างไม่คิดชีวิต และด้วยความรักอันบริสุทธิ์ที่มีต่ออัศวินแมวขาว เธอร้องเรียกชื่อของเขาดังกังวานไปทั่วหุบเหวที่มืดมิด เสียงของเธอเต็มไปด้วยความปรารถนาและหัวใจที่แตกสลาย กลับมา หาเราที กลับมา อัศวินแมวขาว ราวกับเสียงเรียกของเธอได้ปลุกบางสิ่งบางอย่างให้ตื่นขึ้น ลูกแก้วแสงที่อยู่ในอ้อมกอดของเจ้าหญิงแมวขาวก็เปล่งประกายสีขาวบริสุทธิ์เจิดจ้าขึ้นอย่างรุนแรง พลังงานแห่งชีวิตและจิตวิญญาณแห่งแสงหลั่งไหลมารวมกันอย่างน่าอัศจรรย์ แสงนั้นพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แหวกม่านหมอกมืดมิดออกไป พร้อมกับเสียงอันคุ้นเคย เสียงดาบแห่งแสงฟาดตัดผ่านความมืดมิด และเสียงก้องกังวานของการฟื้นคืนชีพอัศวินแมวขาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง ร่างกายของเขาสมบูรณ์ยิ่งกว่าก่อนตาย พลังงานแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ไหลเวียนอยู่ทั่วร่าง ดวงตาของเขาส่องประกายสีทองอร่าม เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ดาบแห่งแสงในมือของเขาดูสว่างไสวและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม พลังงานบริสุทธิ์แห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ได้หลอมรวมเข้ากับดาบของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ เขามองไปยังเจ้าหญิงแมวขาวและกลุ่มพันธมิตรด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักและความขอบคุณ ก่อนจะเอ่ยถ้อยคำที่ปลุกความขวัญกำลังใจของทุกคน ทุกเวลาที่เขาจะปกป้องทุกคน การต่อสู้ขั้นสุดท้ายระหว่างอัศวินแมวขาวผู้เปี่ยมด้วยแสงบริสุทธิ์กับมอร์เทค ปีศาจแห่งเงามืดผู้ร้ายกาจได้ปะทุขึ้นกลางอากาศ ทั้งสองพุ่งเข้าหากันอย่างรวดเร็ว ราวกับสายฟ้าแสงสีทองสว่างจ้าปะทะกับเงามืดทมิฬ อย่างรุนแรง การปะทะกันของแสงกับเงาสร้างคลื่นพลังมหาศาลสั่นสะเทือนไปทั้งหุบเหวแห่งเงานิรันดร์ ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหยุดนิ่ง เพื่อเป็นพยานในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่จะตัดสินชะตากรรมของดินแดนแห่งนี้